สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพอลลี่ ชาแนลนะคะ วันนี้มีนางแบบมาเดินแบบนะคะ ขายผลิตภัณฑ์ที่อยู่ที่นี่นะคะ
กินตอนไหนก็อิ่ม เพราะว่ากินกับน้ำเงี้ยวนะคะ
มีแต่ของสวยๆ นะคะ
ผิดนะคะ พูดผิดเป็นเงี้ยวนะคะ
เป็นผ้าพื้นเมืองนะคะ เป็นผ้า เขาเรียกว่าอะไร ผ้าหมี่ ผ้าไหม ผ้าฝ้ายนะคะ
ถ้า FC คนไหนสนใจสั่งซื้อขนมจีนก็แอดไลน์เข้าดอกอ้อหมอลำคู่ขวัญเด้อ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าแม่จำลองส่งบ่เป็น
ใครจะสั่งขนมจีนแม่จำลองก็แอดเข้ามาเบอร์หมอลำคู่ขวัญนะคะ หรือว่าช่องหมอลำคู่ขวัญได้เลยนะคะ
กระโปรงลุงหว่างราคาเท่าไหร่ กระโปรงลุงหว่างราคา
350 ค่ะ
350 บาท
สั่งได้ค่ะ พร้อมส่ง
พร้อมส่ง ถ้าเอากระโปรงนี้โปรอะไรนะ โปร
โปรห้า
ขอบคุณคุณอินกระสังว่ากดช่องอ้อรัตนาให้แล้ว ขอบพระคุณนะคะ คุณอินกระสัง
ออกแล้วของลุงหว่าง
ค่ะ นางแบบแต่ละท่านก็รู้สึกว่าจะมีแต่สาวๆ เนาะ ช่วยอุดหนุนผลิตภัณฑ์ค่ะ ของ
กระโปรง
ร้านค้าของ
อ๋อ จดเบอร์
แม่คำใส ของแม่หวังนะคะ
จดชื่อเบอร์โทรลูกค้ามาเลยนะคะ
สนใจก็โทรมาได้นะครับ
ขนมจีนก็แซ่บๆ นะคุณยาย
พ่อปู่เราสวยงามมากนะคะ สง่างาม
สีก็เป็นสีธรรมชาตินะครับ
นี่ขนาดยังไม่เสร็จนะคะ
ข้อยเป็นคนอยู่ภาคอีสาน อาชีพการงานเฮ็ดนาเฮ็ดไร่
แต่พ่อปู่ท่านสง่ามากนะคะ ถ้าเสร็จแล้วก็ยิ่งจะสวยกว่านี้เนาะ
คือสิหมานเป็นตานา
เราก็เดินแบบขายผลิตภัณฑ์สินค้าเสื้อผ้าอยู่ที่หน้าบ้านลุงพลนะคะ
ดีใจใส่แว่นเข้ากรง ข่อยหมายมุ่งหาเบิ่งของใหญ่ พ้อดนตรีก็เลยไปนั่ง บัดได้ฟังเขาเล่นคักหลาย นักร้องสาวเขาออกมาโชว์ ปาดที่โถเกือบโอดบ่ได้ สาวสวยๆ ออกมาร้องเพลง บ่ใส่กางเกงเฮ็ดได้จังใด โอ้ฮะ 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 โอ้ มีแต่ผู้ปกโป ถืกใจคักหลาย อันนี้ครับ ลุงหว่างใส่อยู่นะครับแว่นพิเศษนะครับผม
เพลงม่วนนะคะ
พี่น้อง ซองสอดจุกโป่ง
เวทีมันแคบโพด
แว่นวิเศษก็วิเศษอีหลี เสื้อผ้ามีก็เบิ่งสอดได้
โอ้
ผู้หญิงย่างไปย่างมา คือย่างแก้ผ้าแบบหน้าบ่อาย อันนี้ก็เป็นพิเศษ
ขายได้บ่
ขายกระโปรงครับ ถืกใจอีหลี อ้าว
หันหน้ามาทางเพนักร้องนักร้อง
ใจหลายให้กว่าได้เงิน ใส่แว่นเดินหาเบิ่งของ
นี่แม่ผู้ใหญ่นะคะ
พ้อดนตรี
มีขนมจีนนะคะ ขนมจีนแล้วก็กระเป๋า กระโปรงนะคะ
ก็ออกมาโชว์ ปาดที่โถเกือบโอดบ่ได้ สาวสวยๆ
นี่ก็ขนมจีนนะคะ
ค่ะ
เจ๊ลองค่ะ
ค่ะ
เฮ็ดได้จังใด
ลูกมีทั้งหมดกี่สีเนาะ มีม่วงแล้วก็มีเหลืองๆ ก็มีขาวนะคะ
ไปแง่งเบิ่งมีแต่ผู้โกโก้ ถืกใจคักหลาย แว่นพิเศษครับ แว่นพิเศษ ใส่แล้วเห็นเบิดครับ
แต่เมื่อวานนี่ก็นอนนอนลุกบ่ได้ เจ็บแขนเจ็บขา
ออกมา
ค่อยเจ็บคอค่อยนะ
เฮ็ดได้จังใด โอ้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  ใส่ไปเล่นไฮโล คือสิหมานเป็นตาหน่าย เป็นยังแม่ เป็นยังมาเนี่ย แม่นคือไปอยู่ตา แม่นคือไปอยู่ตาพุ่นมาเนี่ย
นี่นะคะ กิจกรรมสันทนาการนะคะ การค้าการขายของ ขายของออนไลน์นะคะ
โปรห้ากล่องนะครับผม แถมไปเลยกระเป๋านะครับ หรือว่าเป็นกระโปรงนะครับ เสื้อคลุมก็มีนะครับ สุดยอด สุดยอด สุดยอดนะครับ
ค่ะ เพลงก็เพราะมากนะคะ ฟังแล้วอยากโยก อยากโยกตามเนาะ
เบะ อ่านเบะ บอกสิยังเขาสั่งอ่าน
สวัสดีค่ะ คุณสันรพีพัฒน์นะคะ สวัสดีค่ะ
ม่วนจ้า ม่วนจ้า โอ้ย ดูไปยิ้มไป
สวัสดีทั้ง 15 ท่านนะคะ แล้วก็ 110 ไลค์นะคะ
ปิดแมสด้วยนะครับปิดแมสด้วยเด้อนะครับพี่น้องนะครับ
ชอบนะทั้งสองเพราะตรงดีและชอบเวลามีคนมาปล่อยฟาดมาฟาดกลับ สุดยอด
นี่นะคะ
อ่ะ เพลงนี้นะครับผม นางแบบนายแบบเราเดินช้าๆ นะครับ เพราะว่าเป็นเพลงช้านะครับ
จะเป็นเพลงแบบช้าแล้วก็ต้องเดินสโลว์นะคะ
อุกอังเอาครับ เบิดคำสิเว้าอีหลีครับ เอาคักเอาแน่ครับ เอาเห็ดหรือเอาฝนวุ้นี่ เอานำคนครับ อุกอังเอานำคน คนหมดใจหายใจใกล้ๆ ก็ผิด ครับผม หากเมื่อนั้นเจ้าเดินจากอ้ายไป คงบ่ตายแค่เสียน้ำตา
นักร้องหล่อมาก เสียงดีมากนะคะ
ให้ฮักเนาๆ ก็เท่านั้น เมื่อเจ้าว่าคิดฮอดวันที่ดี หลายปีที่เฮามีหยังกัน โอ้ เท่านั้น อาจพูดแล้วหยุดบ่ได้
เพลงก็เพราะนะคะ
ฮักเนาๆ สามคน ต้องมีหนึ่งคนตกหล่นข้างทาง เลือกระหว่างอ้ายกับเขา เจ้าสิเอาไผ คันเจ้าสิฮักแค่พ่อกับเธอ อ้ายก็สิเดินจากเจ้าให้ห่าง
เสียงดีมากนะคะ
อย่าห่วงใย สิเป็น
ก็มีโจ้กกอกร้องด้วยนะคะ
เจ็บสิตาย เมื่อฮู้ว่าเจ้ามีเขา อุกอังเอา เบิดคำสิเว้าอีหลี ฮักส่ำใดจั่งใด อ้ายต้องไปอยู่ดี แม้เจ้าเลือกสิมี
ก็ได้อยู่นะ
มา โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ เจ้ามีเขาคือบ่เว้าบ่บอกกัน ปล่อยให้มันบาดลึกลงหัวใจ เจ็บสิตาย เจ้าคือเฮ็ดแบบนี้
นะคะ
คันเจ้าสิ
พอหอมปากหอมคอเนาะ พอดีแอดเดินมาเอารถจักรยานไฟฟ้าก็เลยเจอกิจกรรมนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีช่างพงค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พอลลี่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ